ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับทัพนักกีฬาแฮนด์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยนะครับเก็บตัวเตรียมลุย Youth Beach Handball Championship ครับชิงแชมป์เอเชียกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คัดเลือกเป็นตัวแทนทวีปเข้าไปชิงแชมป์โลกครับ ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทัพนักกีฬาแฮนด์บอลชายหาดทีมชาติไทย ประเภททีมหญิงอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีกำลังเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับเพื่อเตรียมเข้าร่วมชิงชัยในรายการเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย สาม นะครับอาเซียนขอไปครับอาเซียน Asian Men Women Youth Beach Handball Championship ครับซึ่งจะมีการแข่งขันขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ การกีฬาแห่งประเทศไทย หัวหมากบางกะปิกรุงเทพมหานคร โดยโค้ชแวนนะครับวรรณพันธ์หัวหน้าฝึก ขอไปครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนแฮนด์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยเผยว่าการฝึกซ้อมในช่วงนี้นะครับจะเน้นการเตรียมร่างกายสร้างสมรรถภาพ ทักษะของนักกีฬาโดยการเก็บตัวที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้นะครับเป็นการฝึกซ้อมช่วงที่หนึ่งจากทั้งหมด ห้า ช่วง โดยจะฝึกซ้อมในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ครับซึ่งจากนั้นนะครับจะเดินทางไปเก็บตัวต่อที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นศรีสะเกษเชียงใหม่และปิดท้ายที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกรุงเทพนะครับไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะมีการฝึกซ้อมในเรื่องของระบบทีมนะครับและก็แผนการเล่นตามลำดับ ซึ่งทีมแฮนด์บอลชายหาดทีมชาติไทยประเภททีมหญิงนะครับก็มีโปรแกรมจะต้องปะทะกับทีมชาติอินโดนีเซีย จีน และฮ่องกง แข่งขันในรูปแบบของการเก็บคะแนนครับพบกันทีมละสองแมตช์ทีมที่ได้คะแนนรวมลำดับที่หนึ่งและลำดับที่สองจะได้เป็นตัวแทนของทวีปเอเชียผ่านเข้าไปแข่งขันนะครับชิงแชมป์โลกต่อไปโดยทีมชาติไทยนะครับจะประเดิมสนามแรกพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากบางกะปิกรุงเทพมหานครเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับแฟนกีฬาก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจกำลังใจนะครับหรือว่าไปเชียร์ถึงขอบสนามกันเลยนะครับในช่วงเวลาในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ